โยมได้ดูคลิปที่พระอาจารย์จุดธูปตั้งจิตอธิษฐานขอพรไหมว่า ที่บอกว่า ขอพรพระพุทธรูป ขอพรพ่อปู่แม่ย่าให้ท่านช่วยให้มีเจ้าภาพ ตอนนี้มีเจ้าภาพแล้วนะ อันนี้มาจากไหนนี่
จากราชบุรีค่ะ
จากราชบุรี
ค่ะ
มารับเป็นเจ้าภาพกุฏิด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ร่วมบุญกุฏิด้วย
ใช่ค่ะ
สาธุ ดูก่อน อธิษฐานให้นะ รวมทั้งหมดทั้งมวลเป็น100,000นะ
ค่ะ
ที่ถวายพระอาจารย์ร่วมสร้างกุฏิพระอาจารย์บัวไลเนาะ
ค่ะ
พร้อมกับถมทงถมที่100,000 บาท นี่ก็มีโยมพี่บุตร จากราชบุรี มารับเป็นเจ้าภาพให้100,000 บาท ตอนนี้ได้รับแล้วต้นทุนมาแล้ว พระอาจารย์ก็จะไปทำกุฏิให้ พระอาจารย์บัวไลไปซื้อกุฏิน็อกดาวน์มา แล้วก็ถมที่ถวายวัด คือทุกอย่างทุกอย่างคือเราทำถวายวัดหมด แล้วก็มีคณะสายบุญด้วย อย่างโยมๆที่ร่วมเป็นสายบุญของพระอาจารย์นี่แหละ ก็กำลังทยอยมาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าทำกุฏิด้วยถมที่ด้วยเนี่ย พระอาจารย์คิดว่าหลายแสนสมควร เพราะว่าถมที่ก็เอาไว้เป็นที่จอดรถ เอาไว้เป็นของวัดนั่นแหละโยมพูดง่ายๆก็คือเราทำถวายวัดนั่นแหละเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับโยมพี่บุตรนะ ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้มีโชค มีลาภ มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบุญบารมีให้เป็นเศรษฐีใจบุญให้